หลังจากเกิดเหตุ น่าสลดหดหู่เป็นอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของเคสป้ากบนะครับ ก็มีเรียกว่าคำสั่งด่วนออกมาให้ตำรวจในพื้นที่นะครับ กวาดล้าง การมั่วสุมต่างๆ การสร้างกลุ่มแก๊งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจุดที่เป็นอันตรายก็จะมีการตั้งด่าน 100% บังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ทลายไม่ว่าจะเป็นอบายมุขไม่ว่าจะเป็นกระท่อม4คูณ100จุดมั่วสุม นะครับ แล้วก็จุดเสี่ยงต่างๆ โดยหลัง4ทุ่มเนี่ยถ้า ใครออกมาปั่นป่วนขับแว้นไปมาอันนี้ไม่ได้ละ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะบังคับใช้กฎหมาย ถ้าอายุต่ำกว่านะครับ 18 ปีเนี่ยก็จะโดนยึดรถ แล้วก็จะเรียกผู้ปกครองกลับมานะครับ รับตัวกลับไปทำนองนี้ ซึ่งถ้าใครย้อนไปได้สมัยก่อนเนี่ยก็จะมีการทำลักษณะแบบนี้แหละ แต่ว่าเหมือนจะให้ผู้ปกครองรับโทษด้วยมั้ง1ใน3ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่าถือว่าเป็นการปล่อยปละละเลย อันนี้จริงๆก็ดีนะ เพราะว่าถ้าคุณจะมีลูกแล้วอะแล้วคุณปล่อยให้ลูกคุณไปรวมกลุ่มกับเพื่อนทำนู่นทำนี่ หรือแม้กระทั่งว่าไม่ได้ดูว่า ตกลงแล้วลูกคุณหายไปไปทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ทำให้ สังคมมันไม่น่าอยู่ บางทีการที่เรา คิดว่าเราเลี้ยงลูกของเราดีแล้ว โดยการให้การศึกษาเขาอย่างเต็มที่ ให้เงินให้ทองเขาอย่างเต็มที่ แต่ลูกของคุณน่ะไม่ได้เป็นคนดีของสังคม มันก็เปล่าประโยชน์นะครับ ทีนี้ก็มาดูว่าทางตำรวจเนี่ยเขาก็มีการกำชับนะครับ แล้วก็มีการ เรียกว่าเป็นเป้าหมายในการทำให้กลุ่มแก๊งต่างๆที่ไปรวมกันแล้วสร้างความเดือดร้อนเนี่ยหายไป อย่างแก๊งบ้านไทรทองที่มีข่าวมาล่าสุดเลยนะครับ ว่าเขาจะล็อกเป้าเลยถ้าใครแต่งตัวมาลักษณะแบบนี้เนี่ยใส่ชุดช่างก็จะเข้าไป จัดการเลย เนี่ยสังคมมันจะอยู่กันไม่ได้นะถ้าเป็นสภาพอย่างนี้นะครับ โดยคำสั่งนี้เนี่ยที่ออกมาโดยที่ผบ.ตร.เนี่ยเขาลงไปพื้นที่ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมานั่นก็คือว่าทางผบ.ตร.เองเขาต้องการสร้างภาพลักษณ์ของตำรวจเนี่ยให้กลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งโดยที่เน้นเรื่องของการทำชุมชนสัมพันธ์นะครับ ก็เอาเป็นว่าก็ต้องติดตามเนอะว่าจริงๆแล้วการที่จะเรียก ศรัทธาของประชาชนเนี่ยง่ายๆเลยก็คือคุณต้องทำให้องค์กรโปร่งใสแล้วก็ยุติธรรมให้เห็นว่า 1 ตำรวจที่โดน157แล้วสุดท้ายเนี่ยผลของการตัดสินเป็นยังไงตั้งคณะกรรมการสอบแล้วผลในการลงโทษทางวินัยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างไม่ใช่สั่งย้ายสุดท้ายแล้วเรื่องมันก็เงียบอย่างเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยกระบวนการผู้พิทักษ์รักษาสันติราษฎร์อะยังไม่รักษา เรื่องของกฎระเบียบได้เลยอะแล้ว ประชาชนจะไปได้รับความน่าเชื่อถืออย่างไร ก็ต้องติดตามดูนะครับเพราะว่าเราไม่อยากให้คนหนึ่งคนเนี่ยจะต้องเสียชีวิตหรือจบชีวิตไปฟรีแล้วมันก็มีเคสแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆอย่างเช่นเคสของคุณหมอกระต่ายอย่างเงี้ย อันนั้นก็คือพอศาลชั้นต้นตัดสินเนี่ยทางโจทก์เขาก็ ไปขออุทธรณ์ต่อจนกระทั่งออกมาแล้วก็เป็นคำตัดสิน จำคุก5ปีเหมือนที่เราเห็นกันนะครับ อ่ะก็ต้องตื่นตัวนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎระเบียบจราจรอะไรอย่างนี้ช่วงนี้ดราม่าเยอะนะมีเรื่องของคดีหันศพด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องดราม่าที่ปล่อยให้รถน้ำหนักเกินเนี่ยขึ้นไปบนสะพานนี้ก็อันตรายนะ สะพานจะถล่มเอาอ่ะเดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกันนะครับเดี๋ยวทำคลิปแยกไปแต่ละอัน